สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับผม ตอนนี้นะครับเราอยู่บนทางหลวงหมายเลข 11 นะครับ ช่วงขาลงเขาพึงนะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสองเกือบเกือบบ่ายสามแล้วนะครับ เราก็ยังอยู่บนเส้นทางกันเหมือนเดิมนะครับ เรากำลังจะมุ่งหน้าสู่จังหวัดชัยภูมินะครับผม กับอีสานบ้านเฮานะครับ ทางลงเขานะครับก็เป็นทางลาดชันนะครับ ก็ไหลลงเขาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็จะสังเกตเห็นรอยยางของรถยนต์นะครับ ที่เบรกกัน ก็ฝากถึงการขับขี่คำนึงถึงความปลอดภัยด้วยนะครับ เราจบทริปน่านกันแล้วนะครับ เดี๋ยวก็มาคอยชมผลงานของพวกเราได้ใน EP ต่อไปนะครับ หรือว่าทริปต่อไปนะครับ ว่าพวกเราจะไปกันที่ไหนต่อ แต่วันนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันก่อนนะครับ ว่าเราจะถึงบ้านกันก่อน 4 ทุ่มครึ่งหรือไม่ ช่วงเขาพึงนะครับ ถามว่าขึ้นลงสะดวกไหม หรือว่าขับรถง่ายไหม จริงๆไม่ยากนะครับ มันก็เป็นทางขึ้นยาวๆ ลงยาวๆนะครับ โค้งหักศอกก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ รถทุกคันสามารถมาได้ครับ ก็ใช้ความเร็วได้นะครับ ตามกฎหมายกำหนดนะครับ แต่ถ้าเป็นรถบรรทุกหรือรถใหญ่ ๆ นะครับ อย่าขับเร็วนะครับ เพราะว่ามันเป็นทางลงยาว อีกอย่างถนนก็ค่อนข้างจะลื่นด้วยนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นด่านตรวจนะครับผมของสภ.เมืองอุตรดิตถ์นะครับ เส้นทางเส้นนี้นะครับ ผมก็อยากจะบอกว่าด่านตรวจเยอะจริง ๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งทางก็กำลังปรับปรุงก่อสร้างด้วยนะครับ ก็ขับขี่กัน อย่าขับเร็วกันหลายเด้อพี่น้อง ขณะนี้นะครับเรา ผ่านตัวอำเภอเมืองของจังหวัดอุตรดิตถ์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทางด้านซ้ายมือของเรานะครับ แยกไปเพชรบูรณ์ได้นะครับ ไปทางอีสานเหนือก็ได้นะครับ ทางด้านซ้ายทางนี้นะครับ ไปเพชรบูรณ์ เขาค้อภูทับเบิกได้นะครับ ไปยังอำเภอนครไทยนะครับ ช่วงนี้ก็เป็น ช่วงทางตรงนะครับ ยาวๆนะครับ ซัดรถกันกระจายนะครับ เส้นนี้ ตรงนี้เป็น เขาขาดนะครับ ก็จะเป็นช่วงขึ้นมอลงมอนะครับ ก็ใช้ความระมัดระวังนะครับ เขาขาดนะครับ ก่อนเข้าเขตจังหวัดพิษณุโลกนะครับ เราก็เดินทางกันมาเรื่อยๆนะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา 4:30 นะครับ ที่เราขับรถมากันนะครับ ยาวๆไปครับทริปนี้ พรุ่งนี้เราก็ตื่นเช้าทำงานกันนะครับ กล้าเที่ยวก็ต้องกล้าแลกกับการที่ไม่ได้หลับได้นอนนะครับ เราขับมอเตอร์ไซค์นะครับ Honda Click 150 cc นะครับ เรา ออกตั้งแต่เช้านะครับ จากอำเภอปัวนะครับ ประมาณ 8-9 โมงนะครับ ก็ไม่มีสิ่งผิดปกติใดๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความร้อนเครื่องยนต์ หรือว่าระบบยางนะครับ ระบบส่งกำลังก็ไม่มีปัญหานะครับ ถือว่ารุ่นนี้สอบผ่านนะครับ Honda Click i 150 cc นะครับ การันตีโดยชิวชิวไบเกอร์นะครับ ทนทานทรหดจริงๆนะครับ ผ่านทริปหนักๆมาก็หลายๆทริปนะครับ รถเป็น standard นะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เปลี่ยนไซส์ยางให้ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนระบบโช้คอัพนะครับ ให้นิ่มนวลขึ้นเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ ส่วนที่เหลือก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ตรงนี้เป็นทางลงเขา ยาวๆนะครับ ก็ ไม่มีอะไรนะครับ มันก็ลงนะครับ ทางแยก ด้านหน้านะครับที่เรากำลังจะถึงนะครับ ก็ไปเขื่อนสิริกิติ์ได้นะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับ ถ้าเรามาจากอุตรดิตถ์นะครับเลี้ยวซ้าย แต่ถ้ามาจากพิษณุโลกให้เลี้ยวขวานะครับผม ไปเขื่อนสิริกิติ์ไปดอยเสมอดาวได้นะครับ ทางด้าน ซ้ายมือนะครับ แต่ผมยังไม่เคยไปเลยนะครับไม่รู้มันจะเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวว่างๆนะครับจะ หา รีวิวให้ชมกันนะครับ สำหรับทางแถบภาคเหนือนะครับ ขณะนี้ก็ประมาณ5 โมง เย็นแล้วนะครับ เกือบ5 โมงเย็นละ เราก็เดินทางกันต่อนะครับ ก็มาเจอด่านตรวจนะครับ ก่อนที่จะเข้าจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็จะมีด่านตรงนี้นะครับ ไม่เรียกนะครับไม่เรียกเราก็ไปนะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ยาวไปครับพิษโลกจ้า ยาวไปจ้า เลยมาเพียงไม่นานนะครับเราก็จะมาเจออีกหนึ่งด่านตรวจนะครับ ด่านตรวจที่เรากำลังจะเข้าก็คือจุดตรวจนะครับยาเสพติด เป็นของเขต อำเภอวัดโบสถ์นะครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็เป็นด่านประจำอีกหนึ่งด่านนะครับ ที่ทุกคนจะต้องประสบพบเจอนะครับ สำหรับการใช้เส้นทาง หมายเลข11นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาดูกันครับ มีใครมาบ้างครับ ก็ น่าจะเป็น จุดตรวจนะครับความมั่นคง นี่ครับขวามือตำรวจนะครับผม ซ้ายมืออสครับ ปกครองนะครับ ว้าวมีสหด้วยนะครับ ชุดใหญ่ชุดเต็มนะครับด่านนี้ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะจ๊ะเดี๋ยวจะไปจอดเติมน้ำมันกันที่ปั๊มน้ำมันนะครับปตท.พิษณุโลกนะครับ เราจะไม่เข้าแยกอินโดจีนนะครับ เราจะฉีกซ้ายนะครับ ออกไปทางเลี่ยงเมืองนะครับ หลังจากที่เราพักเครื่องที่พิษณุโลกนะครับ เราก็มาถึงยังอำเภอสากเหล็กของจังหวัดพิจิตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขณะนี้ก็ใกล้6 โมงเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะแวะหาซื้ออะไรกินสักหน่อยนะครับ แล้วเราก็จะเดินทางต่อกันนะครับ วันนี้ก็กะว่าค่ำเมื่อไรเราก็จะหยุดรีวิวเมื่อนั้นนะครับ ไปเรื่อยๆครับ ตามภาษาชิวๆไบเกอร์นะครับ สากเหล็กนี่เป็นอำเภอใหญ่แล้วนะครับ ก็มีของขายนะครับ ห้างร้านก็มาเปิดกันเยอะแยะนะครับ แต่ถนนนี่สิครับผม เมื่อไหร่จะมาปรับปรุงสักทีครับ เละเป็นโจ๊กแล้วครับ ท่านพี่น้อง เละเทะไปหมดแล้วครับ แถวๆจากสากเหล็กนะครับ ไปช่วงอำเภอหนองบัวนะครับ ฝากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ก็ไม่รู้จะไปแจ้งกับใครก็ต้องแจ้งผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดูแลนี่แหละครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับ
Okay. Yeah.
ตอนนี้ตะวันก็เริ่มจะตกดินแล้วนะครับผม เราอยู่กันที่บ้านเขาทรายนะครับ ก็เราก็ขอจบคลิปจังหวัดน่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม เราก็เดินทางกันต่อนะครับ อีก 4 ชั่วโมงเราก็น่าจะถึงบ้านนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ฝากกดติดตามชิวๆไบเกอร์ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ